นี่พี่ก็ว่าครับ ตั้งแต่นี้ต่อไปพี่ทั้งสองต้องทำงานแล้วล่ะ จึงทำงาน ก็พี่เพื่อการเลี้ยงพี่วีรพันธ์แล้วก็เลี้ยงฉัน จึงทีนี้ทำงานเนี่ยมันเหนื่อยไหมน้อง ไม่เหนื่อยพี่บายมันเมาแบบนั้นนะ ทำงานนี่ไม่เหนื่อยไรเลย บายมันเมาแบบนั้นเนี่ย เปรตตามทำงานเหนื่อยไหมผมบอกโยน้องก็ว่าทำอะไรก็ได้แต่เนี่ยไม่เหนื่อยนี่ผม เราขี้ครานขี้ครานไม่เลือกพวกเปรตนี่ ผมยอมรับผมขี้คราน งั้นผมน้องก็เปล่าว่านายอย่าว่าแต่ทำงานเลยเด่นแต่เรื่องกินนั้นบางทีกินกินข้าวผมเกี่ยวเกี่ยวมันเมื่อกี้ครานนี่เกี่ยวข้าวบูดติดในปากเฟอแล้ว ทีนี้ฉันก็เชื่อว่าพวกเปรตนี่ขี้ครานจริงนั้น อย่าว่าแต่เรื่องกินนั้นแต่เรื่องที่เรื่องแต่นอนกับจานนี่ แต่พอคืนนี้ก็ขี้ครานก็แล้วเว้ยก็เฉียบผู้เดียวเขาแล้วไปแคว้นก็แปะตัวฉันนอนเช้าเอง รักอีนุกก็ตอกกันเลย รักอีนุกก็ตอก ไปไม่รอดดีพวกเปรตนี่ ทีนี้พี่ต้องทำงานในพี่นะ เรื่องตะมันเป็นหน้าที่ของเมีย นี่มันเป็นหน้าที่ของเมียเพื่อพวกนี่คือผู้นำในครอบครัวรับผิดชอบลูกเมียเมียรับผิดชอบลูกพวก นี่เมียรับผิดชอบลูกพวกเรียนมาเมียคนคนเจอตั้งหลายบาทเจอมันต้องรักษาในเรื่องก็ได้เจอแม่วัวเรื่องไปได้ใกล้ลูกมัน นี่ติดเจอมึงเจอมาเลี้ยงเราเปี้ย อันนี้แต่งเมียไม่เลี้ยงพวกก็มันเปรตพวกคนป่าไม่รอด พวกคนป่าไม่รอดแต่ดิฉันทำไรอะ ฉันออกจากบ้านไปทำงานบ่ตื่นงึ้งงึ้งอีตายอง มึงอรอจริง นี่จะดุกดิกเวดุกดิกเวนมาจะบอกนี่เดี๋ยวดุกดิกดุกดิกเฮ้เหน่ง งึ้งงึ้งอีตายอง ทำใจได้ยังไงแต่บ้านไก่ผู้ก็ไม่ได้จ้างเลยแกมันแกงแม่น้อยฉันเล่นจูกับไก่อยู่ จะไก่จะเราโยนได้ไม่ขึ้นเรื่องแต่ผมไม่เราเราขึ้นกั้นเกลียวเกลียวหมอมตำตาแล้ว ฉันไม่ได้จั่วกับไก่ อันจึงกูเล่นกับเจ้าไม่กี่วันตียังไงต้องก้าวในป่ายางกลางมึง แต่มึงเก็บยางเดี๋ยวไว้ต้องก้าวไปจ้า โอ้ยนั่นพี่ตองแกก้าวไปก็ไปเช็คจุดยาเนียดยาเนียดตกจุด ออกเลยเอาหัวหน้าเฉือมั่งเดี๋ยว ยาเนียดจุดกวยไม่ได้เครื่องไอ้เวท ฉันกลัวเลยกลัวพวกเรื่องอีตายโอ้ นั่นเลยวันก่อนจะไปทำงานโรงงานปลาปองไอ้แกฉันมากันไหนว่ารอดก็บ่จริง นี่ฉันมาไหนวะมันไม่ได้มาไหนวะมึงหนังหน้าจ้ะ เอ็นวันไหนหนังหน้าไม่ใช่ปอย ไหนว่าพี่น้องฉันก็พี่น้องพี่น้องไม่ค่อยมัน ชักตายโอ้ง จะมีเรื่องแล้วมาไม่เมียมเปรตตัวตายโอ้ง เดี๋ยวฉันกลัวนะ ฉันเลิกจากโรงงานประปองมาอยู่ร้านอาหารไอ้แกจะเป็นกะรีก็บ่จริงแต่ผู้หญิงอยู่ร้านอาหารไม่ใช่ชั่วไม่ใช่ใกล้ตัวไม่ใช่เปรตไม่ใช่เลวทุกคน ฉันอยู่ร้านอาหารฉันไม่เป็นกะรีกับว่าจะไปต่ำคุกจ้ะก็จะไปเป็นคุกร้านอาหารพวกเรามึงไปต่ำคุกแต่มึงไปต่ำคุกไอ้ลอยเล็บเล็บ ตบตาย แรงได้มันได้เนาะ กันพวกที่เลยไอ้เมียที่แรงได้ไม่ได้เลยนี่ เมียที่แรงได้ก็ไอ้ตบอีตีแต่ถ้าเมียเพื่อนแรงได้แกเรายิ้มใจ มันเนี่ยเมียเพื่อนกับเมียเรามันปิดกันลุยแล้ว ในเมียเพื่อนกับเมียเองมันปิดกันเพื่อเห็นไหมเห็นเมียเพื่อนเราว่างามงามมากแต่บันเลกองเราเริ่มจามวางยา มันปี้ แค่เรียวตัวต้นในเปรตนี่ นี่ฉันทนเพื่อทำไมต้นจริงมันนี้ไม่ตินูรถก็ปลิกก็ตายห้องกองลุยมึงใจไม่เปลือยเปรต นี่ฉันตายเดี๋ยวฉันโยบ้านฉันไม่ปล่อยมังอติบนนั้น เริบเริบตามตามมังเลยคนในชนแกล้งปลิกแกล้งเก้มังเล่นไม่เบลือน มันปี้ฉันมันไม่ช่วยฉันมันปักรำรำก็เหมือนเปรตมัน เออแต่ปากเลี่ยมน่ากินน้ำในเนียงอยู่ นอนกลางคืนเราไม่กอดรำมัน แล้วกอดกันมั่งมีตายโอ้งคือกำกอดลงมาจ้องมันเจียกลำแผลอยู่ นั่นแหละแต่เชื่อในบทแปลดแปลดหัวโตเกี้ยวงอกแล้ว ใช่ไหมจักมั่งอ่ะจักกระจายลุดเด้ง จักเชื่อมอยู่จักลุดเด้ มันปี้ ฉันมันไม่ช่วยฉันมันไม่อามรู้แล้วฉันไม่อามแต่รู้ฉันใส่อะไม่เห็นตั้งแต่เด็กว่าฉันไม่อามแต่เด็กฉันกรอบปลอกอยู่ รู้แล้วฉันไม่อามโอ้ยฉันใส่มึงตามแต่ปีอะไรมึงไม่ตามอยู่พวกยอง โอ้ยบาทหลวงอะว่าฉันตามก็บอกจริงไอ้แต่ท่านไม่ขวัดฉันก็อย่าฉันตาม ขวัดที่ดึงตามแล้ว ขวัดนี้ยังไงบาทหลวงเราตัดยางขวัดเราเกียงจูนขวัดนี้ บริกผมไม่ขวัดมึงก็เต็มใจฉันเต็มใจไม่เต็มใจเบ็ดตัดยางมึงตุ่มเลยจ้ะ ถ้ามึงไม่ตัดเบ็ดผมจะโดก้าว ฉันตกใจตกเห็นดอกเกียง จัดตายโอ้ แล่โรนี่พวกไอ้ปลาไม่เล่นแต่พวกไอ้ปลานี่แล่โรโรเรือตันสังเกตนายแล่โรนี่เบื่อถ้าบอกคืนไหนก็ไม่ได้ใจได้รุงเจ้าหน้าเหมือนเปรตก็ตาน นั่นเด็กคืนไม่ได้ใจแต่วันนี้แจ้งแจ้งแจ้งมันปี้กันเลยล่ะ เดี๋ยวมึงมีอ่ะนึกไม่ใจตัวตาเลยตั้งให้นอนกว้าวไว้นู้ เมียก็ไปทำได้มั่งทำได้มั่งอย่างนักเรียนเราเหนื่อยตายวันวันจะเล่นทำใจเล่นบางจานเป้เอาลงนะ ลงรานะน้ำไม่ลงตึงเหมือนมึงนะ อันนี้ทองครับครับ คงไม่เป็นความจริงแล้วทองนะ เรื่องไรไม่ทราบกับเตนองจินดาบอกไม่เป็นความจริง ก็ที่ชาวบ้านก็บอกว่าวันตนีตนีตามเจ้าชายวีรพันธ์ไปนั้นน่ะ ก็ไม่เป็นความจริงหรอกนะพี่นะ คือเรื่องนี้แน่นอนไม่เป็นความจริงครับถูกต้องเพราะตอนที่เธอออกจากบ้านเธอได้บอกกับผมว่าตอนนี้จะไปตลาดเธอจะไปดูหนังตอนนี้ในเมืองรถรามันก็เยอะ อุบัติเหตุจะเกิดขึ้นกับเธอก็ได้แน่นอนครับแต่เรื่องปากชาวบ้านมันเฟรดวันนั้นครับ รู้กาจ้อคอกาว่าแต่แรกไงเมียเพื่อนเสียเมียเพื่อนได้ นั่นแหละจะแรกว่าน้องวันตนีนี่ตามวงชัยทีนี้ก็ตามไปเรือถูกต้องเจ้าชายวีรพันธ์ท่านเป็นเจ้านายเนอหัวของเราท่านก็ไม่ทำเรื่องแบบที่เขาว่าหรอกไอ้นี่แน่นอนชัดเจนไม่เป็นความจริงครับ นี่นำครับ พี่คิดเรื่องนี้เป็นความจริงไหมพี่อ่าผมคิดว่าเป็นความจริงครับ เรื่องนี้พี่คิดว่าเป็นความจริงครับ ในมึงมีหลักฐานได้มายืนยันเราไปคิดว่าเรื่องนี้เป็นความจริงโอ้แรงมากมากกูแต่งตึงโอ้ฮาน ก็ได้พอแรงแล้วก็อีแต่งตานนะ แล้วมึงมีหลักฐานได้มายืนยันเหรอแต่บอกน้องวันตนีนี่ตามเจ้าชาย คือไล่จริงไล่ยางต้องเออพอเป็นหลักฐานมายืนยันได้กัน มันมีอะไรฮะมึงแกรงสังเกตไหมตาประวัติไหนไม่มีน้องจินดาแล้ว น้องวันตนีก็บงชายรุ่นมาก็มักจะจับมือตื้อแก้นกัน แล้วนี่คนจับมือทำไมทุกอุบาทหรือ ฮะเธอไม่นี่แม่เอ้ยจะจับเดี๋ยวตบเดี๋ยวแต่งเดี๋ยวช่วยมือวันนี้ก็ไม่คิดว่าอุบาทดอก คนอยู่บ้านเดียวไม่เดี๋ยวแต่งกันมั่งเนี่ยตาตกลกไอ้ใจอุบาทเดี๋ยวคิดเปรตเปรตโอ้โหตบคว่ำ แล้วนี่แกจับมือนี่ไม่ถึงว่าเล่นชู้กันหรือไม่ใช่ตาได้จับมือหลังตีกันมา ถ้าผมไม่มีน้องกินได้หลังตีก็เดี๋ยวกอดกันกันหนู แล้วมึงก็กอดกันกันเลย ปีกับน้องนากับล้านก็เคยกอดกันพอกับโลก็เคยกอดไม่ใช่ว่าพอกอดแล้วมันนี่เคิดเดี๋ยว แต่เบอร์หลังตีเว้นตอนที่ก็กอดเบอร์น้องวันตอนนี้ไม่ใช่แกใจเรือ หลังตีก็กอดเราดุมเสื่อมเดี๋ยวลุดเดี๋ยวลุยแล้วกอดเพื่อจนแกเปลือยเดี๋ยว ไอ้มองโลกในไอ้ดีวันนี้ไอ้ตองเมียมึงปนบ่ได้ ไอ้เมียกูนี่มันเปรต มันเปรตเรื่องคือผู้หญิงในปัตตภีนี้ละเมอกูกล้ายืนยันได้เลยไอ้ฉลาดกับพวกหรือโซ่เมียกูไม่ได้ กับพวกที่เดินฉลาดเออกับคนนอกโบเกตาย มันปั่นหรือคือไอ้พวกขำกัน มึงคิดอะไรเราโยกันเป็นเดือนบางทีเป็นปีไม่เคยได้ครอบกันเลยมึงว่า คือโยกันเพื่อคือมันฉลาด ฉลาดเพื่อไอ้พวกขำก็ตึงแต่เราเตียวก็เตียวก็เราก็เอ้ยมันโรเนียกันแต่เนี่ย เคยเมียกงกงกงนอนหน่อย เคยก็ทำกายเลย ทำกายใหญ่มึงยุงเอ้ยมั่งจามมั่งหลังตีตอด ทีนี้กูมันจัดเครีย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 ดไอ้คนยิ่งตอดอะไก่ไก่ก็มันตอดเป็นไรต้องมาตอดเพื่อจังหวานเดี๋ยว กลางวันตอดให้ตายโอ้งไก่ว่าได้ พอเราเข้าเก๋ตรงตรงต้องนอนตอดอยู่ แม่มึง ทีนี้กูก็คุณตนไม่ได้กูแรงไงหรอก ใช่เหรอว่าวันนี้น้องนะแต่ในวันน้องเจ็บกายไม่บายกับบีอย่ายุ่งมันเถอะ เพราะพี่ไม่ใช่คนใจจืดใจดำเราไม่ใช่เห็นแก่ตัว แต่ถ้าวายพี่เลิกเรื่องนี้พี่ยังเลิกอะไรไหม แต่ในวันน้องไม่บายกับพี่อย่ายุ่งแต่ว่าพี่ก็เบียร์น้องจักจับรอย ฝ่ายน้อยตีโมนี่ ก็เบียร์เมียไปตีโมกูคนเสือนี่ แล้วเมียไงโอ้ยเมียกูนักเลง อ่าเออได้เบียร์สามร้อยปราดกาลาได้ไปตีโม แต่ในขณะที่กูโดนพอดีไปตามเมียไอ้เจมเก็บยางอยู่ เคยอีเป้าอีเป้า ไปตามเมียไอ้เจมเก็บยางเออแล้วเป็นกูเอาไปไหนพี่ต้อง ก็โดนเออเป้าเออไอ้กาลาตีโมตีเดี๋ยว มึงบอกอีเป้าว่าไปตีโม โบนี่ไปห้าเอ็ดนั่นโบเบือน อันนั้นพี่ต้องตอนไปตีโมลาตกเรียกรามรอยกว่ากับ โอปนีตะพี่กันรามรอยปักตึงนู่นกับชานก็ได้ อีป้าว่ากันรามรอยกับมันก็ได้นั่นเลยทีนี้หูยันเลยป้าวนะ ตามานเมียเจ้า ตามานเมียเจ้าเรียบร้อยไอ้เมียได้กูลบรุน พอมาถึงเรือนเมียตามในพี่ตองได้ว่าไปตีหม้อได้รอบแล้ว ผมใหญ่ตึงลาดตึงแรกนึกว่าจะไปตายป้ามันเก็บยาง ตามกูไปไหนกูบอกไปตีหม้อนะกันตามรอยกับมันได้กูย้ำหน่อยป้าไว้เบียร์ตามรอยเหลือรอบนึง <laughs> บอกเมียนั่นเลยพอรู้กูตามมาที่ป้าตกเสียซ้ำออกทันทีเลยเคยเมียด่ามึงได้เปล่า ใช่นั่นเดี๋ยวจะอีปาบีเติ้ลบีต้องความมันเนี่ยน้องไอ้เปรตนี่ก็รอพอมันจะได้ตายโอ้งเลยเปรตรอต่ำคงอีบาทหลวกแหม่มก็พวกเราต้องกล้ามรอพวกเขาเราอย่างน้องดอกบาท แล้วในปันพื้กันเลยต้อง ก็มึงแต่พอเริ่มแล้ววินตีนตาเนี่ย นั่นเลยกูไอ้นุ่มมันยันก็มึงมั่งแล้ว ก็มันเนี่ย แต่ง่าโกรนโกรนเลยมันไปคุกวิชาคุกวิชา เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวไม่ตัวนี้เดี๋ยวเบลอเบลอมาตั้งแต่แม่มันดูแลมึงแต่พอเล่งไรเล่งตึงแม่โย่ แม่ที่จะร้องให้ทำไมต้องรำเพื่อ โอ้ยรำรำเพื่อไม่เกี่ยวตำเต้ารำมึงโอ้ย มันมาใจรำกูแต่แกแล้วร้องรูปรูปรำเพื่อ แต่ว่าแม่เราเบลอเบลอเบลอ คือแม่รู้ไม่ใจเชิงอีเบลอต้องใจใจว่าโบและบัวกับกาดุนนั่น มันปันเบลอคือกันเรากันไม่เบลอจริงต้องเออหนุ่งปะตุ้งไปจีดยารานหม้อนี่ปักหลอขึ้นแต่ตายคนกันไม่เบลอ ไอ้นั่นก้อนแม่ตองไม่โรคายเบลอไปโรงหม้อหม้อว่าเบลอป้าไม่ไกลบายหรือว่าจีดยาละเกม หม้อกันนอนเดี๋ยวล้อก็ได้ป้าพ่อไม่ชีดเนี่ยก็ลองแหกแล้วหม้อไปต้มยาปลานูปั้นเล่แกนี่หลอกคนกลางก้าแล้ว หม้อปั้นนิดหม้อไม่ใช่โอเคกันแล้วป้าเออโอเคมาที่ลูกว่าแกแกว่าหม้อเล่นผ่านตั้งอง เนี่ยหม้อก็ปักเลยตาชี้ที่มีตายโอ่งแล้วหม้อในโรกาวชี้จะนอนโบงน้ำมันลุ่มยางอยู่ ทำดีแต่แม่เธอ เสียด้วยเราก็ชี้จะเก็บเลยรำหากินกับรองในตัวนี้ เนี่ยกบคนเรือกูมันจัดครัวกูมันติดกันมันครากเลย ไม่รู้เรือนี่กันแรงเรือทุกเรื่องมึงจำได้ไหมตรงเรือมึงกี่คืนตี ในในในตุ่งน่ะ ฮะแต่ว่ากูเรือมึงจำได้ไหมน้องแต่กูไปหลักเคยไม่กี่คืนตีนี่ ไปหลักเคยกันตรงกันกูตรอกแตรกตรอกแตรกไอ้ตองปลุกเจ้าเรื่องขึ้นตามไว้วุกนอนตุ่งน้อย แล้วกันกูห้าไม่พบแล้วกันปลุกเจ้าเรื่องขึ้นตามแล้วปักหลัก เจ้าเรื่องกับเปิดไฟเดี๋ยวเดี๋ยวกับผมจับเคยไม่เห็นในบาทหลวกว่า วิ่ตุกเรื่องแล้วมันติดกันมันครากเนี่ยที่ได้ดอกโรคเลยนี่ มันติดตรงไหนเบลอมึงติดกูกี่วันเดีย ติดมึงตรงไหนจำได้ไหมตองแต่เราไปขึ้นปลาวุ่น แต่ไปขึ้นปลาไปถึงว่าเอาตอนนี้มันรุ่งไอ้โตกูน่ารอดไหมไอ้ตองว่าไม่ปลื้มตารุ่งแรงขึ้นคนตอน เขาขึ้นตอนกูเนี่ยกูขึ้นตอนปลาย มันปลาที่มันตึงกึ่งตอนได้ลงรอบงอแต่ลำของมึงของเขาได้แล้ว กูว่ากูคือมึงได้บนโดนี่เห็นไหมต้องขึ้นตั้งตอนเหมือนกันตกลง ไอ้ตายายนี่ขึ้นปลาคนตอน มันลอกอย่างกูได้ปล่อยเปรตคือมัน เราก็มานึกไม่ได้ว่าตอนตายมันต้องขึ้นกัน เบลอเบลอถูกเรื่องนี่เบลอไกต้อง ซึ่งในเรื่องนี้ผมคิดว่าไม่เป็นความจริงเรื่องนี้เป็นความจริงแต่เชื่อผมเนอะ แต่ทำไมที่วันตรีต้องทำแบบนี้ผมเลี้ยงดูเธออย่างดีเธออยู่กับผมอย่างมีความสุขทำไมเธอต้องทรยศผมด้วยคือสันดานคนเปรตเนาะ ท่านดานผู้ยิ่งแต่มันเปรตแล้วตามใจเรามาไหวปลื้อแล้วมันยังเปรตอยู่อันนั่นแหละนะตีถ้าผู้ยิ่งตีดีน้องเออตามใจอยู่ในระปาบหรือก็ยังครองความไอ้เป็นคนดีอยู่แหละต้นแกร่งครั้งเกตเลยมาเออผู้ยิ่งแท้ๆบ้านเราเนี่ยหลังคนพวกกีฬาหมอยาเล่นในการพนันไม่เคยรับผิดชอบต่อหน้าที่ครอบครัวได้คิดเดียวแต่เมียอย่างดีอย่างตัด ห้าเบี้ยเลี้ยงลูกเลี้ยงพวกเมียจะกล้าความดีนั่นไว้ได้คือไม่เคยทรยศไม่เคยหักหลังกับพวกไม่เคยนอกใจพวกนั่นคือคนดีแต่ผู้หญิงบางคนนั้นไม่พวกเลี้ยงดูอย่างดีทุกสบายตายแตงแต่หน้าตาแต่ปากก็อย่างอุบาท ทีนี้ของมันไม่ดีแต่ใจอยู่ตรงไหนก็มันอย่างเปรตแต่เชื่อผมทีนี้น้องวันตอนนี้เมียต้นมาเรก้อนได้กับตัวนี้มันก็เจียวห้ามมาอยู่ต่างบ้าน ท่านเบยตองมาดูได้กันเร็วว่าเพื่อจะออกได้ก็อยู่ <laughs> คงกูบนได้ใจงานหัวอยู่ ไม่รับไม่เปรตนี้ ทีนี้เมื่อวันตอนนี้ไม่อยู่บ้านแล้วผมยังอยู่บ้านนี้ต่อไปอ่ะไอ้ตอนนี้ไปไหนโชคเดินทางไม่เสี่ยงโชค เดินทางเสี่ยงโชคถูกต้องเพื่อไปงานการทำถ้าไม่รวยแล้วผมไม่ขับ แต่การที่ออกเดินทางครั้งนี้เรื่องนี้พี่ต้องสองต้องปกปิดให้เป็นความลับ เรื่องไรที่ต้องปกปิดเป็นความลับที่วันตนีตนีตามเจ้าชายวีรพันธ์มา อ๋อ ใจบัตรที่เพื่อนยังเมียตามพวกไม่ต้องอายหนุ่มไม่ใช่ก็ตามตามเมียเราเมียเพื่อนก็ก็ตามอยู่ลุยเรื่องผู้ยิ่งงามผู้ตามพวกเมียตามพวกไม่ต้องอายเชื่อผมเนอะแต่ผมไม่ได้อายหรอก ไม่อายใจต้องปกปิดเป็นความลับแต่พี่อย่าลืมนะครับ ผู้ชายที่เมียคมหนีตามมันต้องเป็นเจ้าชาย ทีนี้ถ้าใครทราบว่าเจ้าชายวีรพันธ์นำเมียของชาวบ้านไปเป็นเมียอย่างเงี้ยจะทำให้เสื่อมเสียพระเกียรติของท่านที่ผมนี้ปกปิดให้เป็นความลับไม่ได้ทำเพื่อตัวผมทำเพื่อเจ้าชายวีรพันธ์พี่เข้าใจไว้ด้วย มันก็ได้ผมไม่ยกอะไร ซึ่งไปกันต่อได้ไปวันนี้เดี๋ยวก็เดี๋ยวนี้ถ้ามันเชิญกัน สวัสดีครับท่านตาเออสวัสดีลูก ท่านตาท่านเป็นใครมาจากไหนเลยเนี่ยนี่ชื่ออะไรอ่ะ ตานี่ชื่อว่าตาเบตาลูก ท่านตาเบตาใจลูกท่านมาจากไหนอ่ะ เรานี่เป็นเทวดามาแต่ละวันลูกชาติฮอกตันตีฮอกตันตีเพื่อกับ แกบอกแกเป็นเทวดามาแต่ละวันวันอยู่ตรงหน้ากับ ฮะเจะบอกผมทีเดียวกับวันอยู่ตรงหน้า โยแก่ๆกันไม่กับเบนโอ้โห ไอ้ต้องไอ้เดี๋ยวปรังกับแกไรไหม คนแก่รุ่นนี้ยังเรียนออกเราไม่ได้ออกโลกเออตองเออลำเออพอรู้ชัก นี่ตอนเราชักก็บอกเรานี่เป็นใครเรารู้จักทางเป็นลูก เราเป็นเทวดาในบทรู้นี่ทำไรตรงไหนป่าได้เมื่อไรกูโรมอด ที่ทำไมที่ท่านตาต้องมาอยู่ที่นี่ คือเรานี่ทำผิดกฎเกณฑ์กฎวันลูก ที่ระวันก็ทราบไปตาเรามาอยู่ที่นี่โอ้ระวันมิ้นลงมา มันมิ้นลงมาเพื่อ มันก็ทราบก็มิ้นนั่นนะ มันผิดไก่ต้องเออทราบระวันกับทราบมึงไอ้ทราบมึงนี่ทราบกี่การน้ำคือตาแต่เมาน้ำไม่อาบ ไอ้ทราบก็มึงเลยทราบมิ้น แต่ทราบเทวดาก็ผิดกัน เฮ้ยชุนเทวดานุทิมได้ไม่ใช่แม่งได้นู่น ที่ทำไมที่ท่านมาอยู่ที่นี่คืนนั้นในลูกเราทำผิดกฎเกณฑ์กฎวัน ที่ละวันก็ตราไปตาเรามากว้าวกล้องตะคริสตรงนี้ลูกมากว้าวได้ละครับรูบึง ไอ้รูบึงมันจักริดเหรอ ทำไมจักริดก็บอกไปจะไหว้กันอยู่ ไม่ใช่ลูก ที่เป็นอะไรไม่ทราบคือตามากว้าวกล้องจักริดตรงนี้สามอย่างลูก กล้องอย่างแรกรูปพระปะกวัม ประการที่ต้องตำราพิเยสงครามและการเชื่อกรอติดจักริดลูก ที่ลูกพระปะกวัมมองเนี่ยตาต้องการมองไปกระเตอแต่ลูกจินดาที่ตั้งแต่รู้จักผมบอกเลยเราเป็นเทวดารู้ตังเพนลูก ทีนี้ลูกพระคนนี้มันดียังไงอ่ะ คือลูกพระคนนี้เธอในเมื่อตามองไปกระเตอไปแล้วไอ้เธอใส่ก็ไปในปากลูกในเมื่อใส่ก็ในปากแล้วอมไม่มิด ในเมื่ออมมิดแล้วจะมองไม่เห็น มองไม่เห็นตัวเรามองไม่เห็นลูกพระที่เราอม ต่ำตาไหวมานกูวาดบา ข้ามาวาดที่ตัวตีข้ามา ข้ามาวาดตรงนี้ก็ ไอ้จึกนั่นนี่ก็มึงบ่เนี่ย แล้วงี้วาดบาเก่งมาแต่ไหน นี่ลูกพระคนนี้มันดียังไงอ่ะ คือลูกพระคนนี้ธรรมตามองไปกระเตยแล้วเตยใส่ก็ไปในปากลูก ในเมื่อเธอก้มลูกพระคนนี้ไม่ว่าเธอจิก้อยได้ก็ไม่เราตั้งเป็นลูก เชื่อคอยได้ก็ให้เราตั้งนั้นใจอย่าว่าแต่ก็มนุษย์ก็เทวดาอย่างใดลูก ถ้าวันนั้นต้นมาพิจจังหวะนิดเดียว พิจจังหวะเรือลูกคือถ้าต้นมาจวงเลือกตั้งเลยจากนุกมาเลือด ใช่จริงหูใกล้ตักทิศนี่ ใช่แกอมแต่ก็เรียกไอ้ลูกฟักก็เลยบอกเดี๋ยวมั่วกันอยู่ ไอ้นี่นี้ยังไม่ใช่ตองเออ ซึ่งนี่หลวงพ่อคูณหลวงพ่อคูณยังไม่กับหลวงพ่อคูณ ใช่ตองกูก็อุ้งกันเลยอ่ะไอ้หลวงพ่อคูณมึงไม่ต้องเอาหวันกลางกูก็ยัง นี่นี่กลางมึงยังนี่ไอ้ต้องยังอยู่ในป่ากูนี่อืมอันนี้คอยมึงจะกลับ อันนี้อย่ามอง แล้วอย่ามองก็บุมไกลๆหลวงพ่อคูณ มันไกลเพื่อมึงเลยดีกว่าอย่ามองที่บลิงหนังตื้อหลกต้อหนังไกลๆหลวงพ่อคูณรู้ ลิงดีกว่าอย่ามองมันหลวงพ่อคูณนะนี่นี่นี่อย่ามองมึงมันดีเพื่อแหละหลวงพ่อคูณรู้ดีเพื่อ ฮะ หลวงพ่อคูณรู้ดีเพื่อก็นี่เต้นเฉยเหยียดผมหมดเล่นก็มาอย่ามองกูกรุ๊ป ใจมาหลวงพ่อคูณรู้กรุ๊ป ฮะแคว้นหลวงพ่อคูณแคว้นลูกปลาตั้งโก้แม่มเต้นเฉยเล่นกาดล้นทูนเบา หลวงพ่อคูณไม่ใช่กวดใจเวลาเต้นเฉย กันเต้นไม่ได้เลยลูกปืนนี่โยบเรื่อมเตอว่าเต้น ให้ตายเต้นตัวเต่าจิต ไอ้ต้องไอ้เรานับตื้อกลางร่างก้องครั้งนี้กูเกลียดเกลียดเกลียด ก็ไม่รู้ก็เจ้าเจือพื้นทักที เราทำความดีไม่ได้เนี่ยต้องความดีนี่คือลูกปลาเป็นลูกปลาที่วิเศษที่รุดว่าเบื่อแล้วผมไม่รู้กูตื้อมันเลยแต่ก็จะจึงจังเลยมันรันก๋วยเตี๋ยวเลย อันไหนตุ้งบอติกเนี่ยได้เลยมันปูไอ้น้องคำพูนะ แต่ปูได้แต่มันจะแคว้นปูตายกาปากรู ปูตายกาปากรูนั่นเลยมันดีเพื่อคือมันดีแต่ไม่ตายในรู อ๋อจริง เรียมเรียมเป็นของเขา อันนี้อันนี้เลยกูเลยมันยังเป็นอยู่เลยแหละในตุ้งหน่อยนี่อะไรล่ะ เป็ดตาแมว ไอ้ไรก็เป็ดตาแมว ได้แต่นะในวัวรากูให้นั่นดวง ก็เล่นบนหัวเป็ดตาแมวอ่ะ ตาใหญ่แต่แคว้นดวงเปรตอยู่ เห็นก็ว่ามันดีมันดีกันในตองดวงนี้ถ้าได้ครึ่งโลแล้วปัดมันเลยไอ้หนังมันเพราะไม่กินเครื่องร่างเพื่อนเลย ก็เดี๋ยวได้เปรตนี่ของเขา อันไม่กี่วันตีเด็กแรงไว้ตองยังก็จะเป้บนเพื่อ คนไรยังก็จะเป้มรอรถยนต์ ไรไรไอ้คลิกกูได้ ไอ้ไรกูไอ้คลิกไอ้คลิก ไอ้คลิกกูมึงได้แต่น้อย อย่าบอกเคยอ๋อ เดี๋ยวได้มาแต่น้อยนั่งเตวเลยไอ้กู นั่งเตวโอ้ล่วงเตวเลยกูดีดีกว่านี้น้องก็ตองเออไปแต่ตีปีได้กับดงรวยนี่นี่ปล่อยคลิกกันนี้แล้ว ได้น้องรวยน้อยบูยิงกันเลย จริงจริงตัวดูแลรวยลำตึงเดียวไอ้คลิกเนี่ยอยู่อยู่หลอหน้าลูกตามเลย จริงจริงเห็นไหมพอกูได้คลิกนี้มาแคว้นทุกคืนกูนอนไม่หลับเลย มันครั้งอยู่ขึ้นปลุกใช่ไหมนะ เออจริงมันนอนนิ่งก้อนโดดรับตายโอ่งนะ อันนี้ตาก็มือป้องขึ้น กูกลัวนะกลัวยังไงต้องไอ้นับตื้อเปรตเปรตเป็นไอ้พวกนี้ก็ก็จะอุ้มไม้ตั้งแต่พอนะก็แรงร้อยเชื่อไง นี่พอเราเบลอเปล่าคนเรากันไม่เบลอจริงปล่อยลาดปากจืออีมู่ ไอ้นั่นมันจำผิดแต่พอเราไอ้เริ่มผิดแต่แม่กาดูเปรต เปรตเปลือกกายผิดมาผิดไหมเดี๋ยวเปรตเปลือกพี่พอพอเราเจอในมือเจอได้ยังลุงเจอเนื้อเอาตะลุงกินเนื้อมันรุงเนื้อ เอาดอกตะลุงกินดอกมันดอกกินตับรุงตับกินปอดบำรุงปอดกินหัวใจบำรุงหัวใจเอาตะลุงกินได้บำรุงงาน ทีนี้พอเราว่ากันกินได้บำรุงงานก็แกจ้างหรือว่าจังนี้ไอ้ต้องโล เอาไปน้อยไปแม่ดอกก็ให้จะไม่ต้องบูนอยู่ แม่ข้าเปรตมากูดพอเรามาต้อง บูเปรตนี่บูบูเปรตนี่ ใจต้องกูเครียดเครียดเมื่อกี้วันตีนแม่มเล่นตาเรามาตามกูล่ำมือมาไปเลยก็ตำหัววะ กูก็บอกเออเหนื่อยเหนื่อยก็รถเหยียดผมได้หุ้นก็ก็รักโลไปตึงเด็กปันดินอยู่กับแม่มตำหัวอยู่กับดินเหนียว เออแล้วเบอร์ก็ตำหัวเห็นเหมือนปันดินเหนียว กูเนี่ยก็ตำแกงปนวยนู่นไล่หัวไม่ใช่ตำหัว ข้างล่างไปในตัวนี้ ลอกจนกูได้เปรตก็กูรู้แล้ว ทีนี้รูปร่างนี้ตั้งแต่มอบไปกับผมใจลูก จะไปลูกได้กินนะเตเตอร์อย่าลืมตาเตอก็ได้ตองก็ก็จริงงามตัดลอง ที่ยังก้องอีกกล้องอย่างนี้ตารอกอยไกลอีกคนนึงก็ป้านมาทางนี้แล้วตาจะมองไปกับเขาลูกรับไปลูกกินดาขอบคุณมากครับท่านตา ทีนี้ไก่กองใจได้ตรงใจได้มั้งอ่ะ ไม่กองใจไม่ตรงใจได้เลยไปเด้อ ไปเด้อ ลืมตาม นี่จะตามอะไรทองผมลืมตามมาเบอร์ออกไรกับ โอ้นั่นตาเบอร์ตามกูได้ต้อง มึงรู้ออกกูกูรู้ตัว เห็นไหมโตกะกูรู้หลังจากได้เบอร์ออกแล้ว หลังจากเออหลังจากออกแล้วกูโรเป็น ไอ้ลำเขาเรื่องเบอร์ก็จัดเจนหน่อยไม่ต้องห่วงกูว่าต้องเออจูดยังตุกฉบับเลยจนกู จูดเบอร์ตัวตัดตัววิ่งตัวดินเนาะยังเป็น เทบุทำจูดไม่ย้อนตก ที่ทำใจรักติดดังในกูไปถูกแอง จริงจริงอ่ะเรือไปเล่นมาที่เปลี่ยนที่เชียนไงกูลือจังหวัดนครศรีธรรมราชถึงว่าโดดตามยศรักที่กูมองรถไปฟันเรือ ตกไม้ตัวเดียว หัวก็มาตาปรามปัตตลุงก็มาไม้ ตีตีมาที่ปัตตานีที่วัดขวดเวียนกูไปกันเลย วัดขวดปัตตานีเออที่ชนะที่ที่ที่เออตรงนั้นแต่ตรวจเรืออะไรก็กูไป กินน้ำบุญแม่มขัดพุงเจ้าราโกกูนั้น ใจหน่อยกินน้ำบุญนั้นน้ำมันลำดีกูเพิ่งโรตัวลงจากน้ำงดใจแตงตังบนควนมัน น้าเออก็ใจแตงก็ต่อไปประมาณร้อยตรงนั้น ที่มึงกูไปถูกเองตีตีตีโลจังกราพัทลุงไปไม่เปลี่ยน ปีน้อยตีคนดังกันแกตายเด็กก็ใจกันเดี๋ยวกูไป แล้วไปพระเจ้าก็ไม่เห็น แล้วไม่เห็นเพื่อแต่นกจานหม้อฮักกีบตีที่บอกกูเราเปลี่ยน ถ้ากูตรงไปเอาคุยตายกู แล้วก็ใจเบอร์ตัวนี้ก็ใจแปลกแปลกไปนั่นไหมโกนไม้เต้าเต้าก็ใจเบอร์ได้ ถึงบ่อรางไอ้ตรงบ่อรางบ่อรางเจ็ดปีก็ใจเบอร์ได้กันหรอ บ่อรางเจ็ดปีเออแต่เราต้องสังเกตว่าบ่อรางคือคุดวันการแล้วก็รางวันเสาร์ คุดวันการรางวันเสาร์เออ ใช้ได้เป็นทุกวันนี้คนเรียนนกกับหญ้าก็ใช้ได้อย่างมากมายนกกับหญ้ามันรู้ยังอยู่ในปลายเปล่า แล้วคนเรียนเพิ่งอยู่ปลายเปล่าเห็นว่านกกับหญ้า ได้ได้นกเอียงกับหญ้าตรงร่างกับปลายเปล่าไม่ใช่พันนั้น แรงอยากแรงไงตอง ซึ่งไอ้ตรงนี้ได้จริงแล้วเดี๋ยวไอ้กุนชายกุนชายที่ตุ้มดุมแล้วใจเบอร์ได้ก็เลย คนชายที่ตุ้มดุมแล้วเออตามใจยิ่งใจกับโปต้าลมตุ้มไปเลยตุ้มมึงไม่รู้กูยังไม่ตุ้มมัน มึงยังกินไม่กินกับกูกรำ ผมรู้ก็ไปนั้นเนี่ยอาจารย์บอกกูจริงหลายตรงจังหวะนี้ตะไดก้องเตแล้วแน่นอนไอ้เลยไอ้ไอ้ปันไม้ก้นนั่น เลยอ๋อไม่ใช่เลย ไอ้เลยไอ้ปันไม้ก้นไอ้ปันก้องเมียมึงเมียกูเลย มุมไม่ใช่มุม ไอ้นั่นแหละ จริงๆแต่ว่าตะไดก้องเตตกก็จำน้ำเรื่นเรือกันก็ได้กูว่าตามจีด้วยแล้วไม่พบ มึงเออใช่คือไม่เคยใช้ไงเล่ก้องคนนั้นเลย กูถ้าพอเล่จะได้โต๊ะกล้องพร้อมกูรูปเล่กัน แล้วก็ไอ้รูปกล้องอะไรฮะไม่ได้กูไอ้เมียกูพร้อมไม่ต้อง ไอ้เมียมึงพร้อมเออตำเรื่องกูไอ้เมียกูโกนแววับเลย โกนโกนเสร็จแล้วกูตู้ดาดกาย เสื้อยำเกลียงเลยเห็นไหมกูดเบืองกวดโอกรานบาทของเมียกู แต่กูดบางคนเกลียงว่านั่น ทีนี้กูบอกรูปแรกไม่กายมือไว้มันก้องแต่แล้วเว่าก็จัดการทำพิธีใช้เลยไอ้เมียนุ่งข้าวหุ้มข้าวเรียบร้อยเมียน้องกูกราบก้อนจ้ามตี ไหว้ในไหว้แต่ตะกี้ตรงนั้นแหละ ไหว้เสร็จเรียบร้อยตั้งมากตั้งผู้ปักถูปักเตียนจุดถูกจุดเตียนกูดมมือกาดตั้งน้ำบูไม่ใจแต่มันตีบอย่างง่ายเลย ใกล้ตีบเมียเซยขี้เตียนย่อยใจมันเลย แล้วเตียนไปปักก็เรือถูกกันแล้วจักทิศโยนเราปักน้อยเหี้ยเตียน ไอ้รูบึงโยแต่ต้นดอกไปปักเตียนแต่ต้นตอกไปโต๊กเรือ ดีดีเวียนก็มึง ใจเบอร์ไปใจกับเคยเมีย อ้าวเราว่าได้ไปแล้วเราเล็กนี่ ทีนี้ไม่ทราบจะเป็นความจริงไม่ทองตามใจจริงไม่จริงแต่ทางก็มอไม่เหรอ ตอนนี้ถ้าไปตาก็เราลองก็ก็เลยก็บอกแล้วไม่ใช่อ้ามตัดลองแต่ก็ได้ตก็ก็จริง สิ่งที่เดินทางเสี่ยงโชคต่อไปนี่ตรงไหนท่านตะวันเชิญครับ